ตำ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 ตะละละตำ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 
มาค่ะ
เย้
ชุบ
มาค่ะยายแปร
โอ้ยจักมันหยังดอกเอาตัวนี้ล่ะค่ะ
ถ้าทำน้ำเปลี่ยนสีได้ชนะไปเลยนะคะ
ค่ะ
ดอกแรกจะได้หรือเปล่า
1 2 3
น้องอุ้มจ้ะ เส้นไหนจ๊ะ
เอาเส้นนี้ค่ะ
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าได้เด้อ
เจียวเจียวมือก่อนเตรียมตัวนะคะ
อย่าฟิตมาทางนี้นะ
ได้บ่ได้บ่
ได้ค่ะ
ดึงแรงๆให้แตก
เอ้ย
โอ้
ไม้แตกค่ะ
มันอยู่ไหนวะ
โอกาสเป็นของยายแปรค่ะ
คือขั้นมือนอมือนี่สงสัยสีได้อีกได้นี่
ได้10 บาทเลยคะ
โอ้ย
เส้นไหนคะ
เส้นนี้ล่ะ
เตรียมตัวจะได้หรือเปล่า
เอาทั้งน้องอุ้มนี่แหละมันค่อยหมาน1 2ขอให้ แตก
โอ
โอ้
ไม้แตก
my god
อันนี้ดีกว่าค่ะ
อย่าว่าได้เด้อ เขาก็ดึงสองเทียได้ข่อยก็เงือดท่อนแล้ว
แสดงว่าดวงดีมากค่ะ
เออ
คนจะหมานยังไงก็หมานค่ะคุณยายแปะ เอ้ย
ว้าว
โอ้ไม่ได้จ้ะไม่ได้โอกาสเป็นของยายแปร ถ้าหมานจริงเอาให้แตกค่ะ เตวเตวตะตะเตวเตวเตวตะตะเตวตะเดวตะเตวตะเดวตะเต
บ่ขั้นกลาง
ว
เฮ้ย
ยังวะ
จะมันลีลาเนาะคุณยายอันนี้
ตัวนี้ละมันเป็นสีแบบ แปลกๆอยู่
โอ้ แตกไหม
มันมี
ดึงแรงๆถ้าแตกได้เลย
1 2 3
อุ้ย เสียดายมากเลยค่ะ
มันคือบ่ได้วะ มันอยู่ไสวะ
เอาอันนี้ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
แต่ว่าข่อยวันเป็นเพียงปกติอยู่อย่าว่า
ได้บ่แตกบ่
แตกชัวร์ค่ะ
ขนาดนี้น้องอุ้มได้ค่ะ
ข่อยว่าแล้วข่อยก็ว่ามันอยู่ทางหน้า
คนดวงดีค่ะคนดวงดีคนดวงดีค่ะ
น้องอุ้มชนะค่ะ
ส่วนมากน้องอุ้มชนะมันจะได้10 บาท ลองเบิ้ง
มา
ข่อยว่า
ลุ้นรางวัลกันเลยน้องอุ้ม
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
ครั้งที่หนึ่งเจ้า 1,000 ค่ะ
จ้ามา
ตำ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 ปั่นพันปั่นพันปั่นพันให้หน่อยค่ะงั้นครกไม่มีแล้วนะจะพาไปซื้อครกเหล็กครกหินไม่เอาครกเหล็กครกเหล็กอย่างเดียวครกเหล็ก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 โอ้ยมาพ่อซื้อดอกครกเหล็ก
50 บาทค่ะ ทำไมไม่เอาพันล่ะคะ
เขาอยากได้อยู่เขาว่ามันสิมีส่วนแบ่ง
มายายแปรครั้งเดียวจอดค่ะ
เดี๋ยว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 ยายแปรมาคนเดียวยายแปรฉายเดียวยายแปรคนเดียวฉายเดียววันนี้ขอให้500ขอให้ลงพันฉายเดียวลงพันให้นะ
นิดเดีย
ไม่ได้สักบาทเลยค่ะ
มาครั้งสุดท้าย
เอาให้มันได้
นี่นะนี่นะ
มันยังบ่มีโคกอยู่ ไป มา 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 มันจะได้ซื้อครกไหม จะเอาครกหินหรือครกเหล็กหรือครกไม้ ข่อยว่าสิได้ครกไม้ ครกไม้ ครกไม้ 10 บาท เออ ใครอยู่
สวยไปสวยมาอยู่
แรงไปนิดนึง
หมุนค่ะ สองคนสามเทื่อวนแต่น้ำหมู่นี่ กรรมการล็อกเขาติวะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็น 150 อีกค่ะ
มันบ่เป็นตาคันดอกมือนี่